รักทางไกลไม่แพ้พิษนั่นเอง ไม่เลิกจ้านางเอกดังยืนยันความหวานหวานกับแฟนหนุ่มแม้จะอยู่คนละประเทศ ติดต่อในโผคู่รักสองเลิกกันเข้าอีกรอบแล้วนะคะสำหรับคู่ของ เอสเธอร์ที่สุรุปิศิลานั้นกับเคนภูมินั้น หลังจากก็มีการพูดคุยภาพคู่หวานๆให้เห็นกันมานานแล้วนะคะ ล่าสุดเอเธอร์นั้นก็อธิบายถึงเรื่องนี้ยืนยันว่ายังรักกันกับหวานหวานแหววไม่เปลี่ยนนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าพี่เคนนั้นก็เตรียมตัวจะไปที่อเมริกาไปทำงานและที่หนูก็เพิ่ง พี่เคนนั้นก็ไปกับน้องชาย ส่วนหนูก็ไม่ได้ไป ในรอบนี้พี่เคนนั้นก็เป็นคนเดินถามถึงเรื่องความห่วงใยไกลจริง แต่ตัวเองก็มีภูมิ มีภูมิแล้วรอบนี้ไปมานานกว่า สาม เดือน และแผนที่จะพี่เขานั้นก็ได้บอกว่าตนเองตั้งจะตั้งแต่แรกปีที่หนูก็อยากจะให้ไปเที่ยวด้วยตั้งแต่หลังจากโควิดมาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย อย่างรอบนี้พี่เขาก็ไปรอบแรกของฝากก็ให้เป็นหมอนที่ เพื่อสุขภาพที่พี่เขาเห็นเราเล่นโทรศัพท์หรือว่าอ่านหนังสือเลยก็ไม่ได้ตามสภาพอายุมากขึ้น เขาก็คงเป็นห่วงใยสุขภาพของตนเองและช่วงนี้หนูก็มีข่าวเรื่องคู่รักเลิกลากันหลายคู่อาจจะถูกโยงหรือถูกจับตามอง ซึ่งตนก็ไม่กล้าไม่กลัวนั่นเอง ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรเลย ก็มีข่าวเรื่อยๆ มันก็มั่นใจว่าถูกโยงมาหาเรา และก็ไม่รู้ รู้ว่าคู่เรามั่นใจค่ะ ถ้าหากถามว่าเราลงรูปคู่ถ้าจังหวะที่เราดีก็จะได้เห็นรูปคู่สวยๆ และเราก็ต่างคนต่างไม่มีอะไรทำให้เยอะขึ้นบางทีคบกันมานานก็ไม่ได้โฟกัสโซเชียลนั่นเอง